วันนี้มาดูอ่า บิณฑบาตมานะ บิณฑบาตก็ลงมาตรงนี้แหละ จากหมู่บ้านนี้ก็มา สะพานนี้ก็ ฝนตกเมื่อคืนนี้พายุอะไรนะทากาซะหรืออะไรเนี่ยกาซะกาซะ นี่แหละ ตกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ แล้วก็มาแรงตอนตี ตีสี่นี่แหละแรงนะ เนี่ยทำให้น้ำป่าไหลหลากน้ำป่า ที่จะไปทางนี้ก็จะขึ้นไปวัดนะวัดทวีวิหาร ขอนไม้มาแล้วองลงองลงมาแล้วนะ ขอนไม้มาจากไหนนะ แรงนะเนี่ย สะพานยังไม่เสร็จสะพานก็จะย้ายไป อ่าพุ่มไม้พุ่มนู้นแหละสะพานย้ายไปนู่นแหละ ตอนนี้มันยังไม่ไม่แดดนะอากาศมัน ก็คือว่าก็โยมก็ยังไม่มาทำเพราะว่ามัน ให้หมดหน้าฝนก่อนเนาะ แล้วก็เตรียมไว้แล้วล่ะยังไม่มาทำ นี่น้ำป่า น้ำป่าน่ากลัวนะน้ำป่าอันนี้เขาเรียกว่าคลองคลองลางนะ มันจะลงไปเนิน ไปอ่ารวมตัวกันที่นู่นแหละ ไปทางวัดป่านาคำน้อยนู่นแหละ น้ำตรงนี้นะ ก็กลับจากบิณฑบาตทางนี้ก็จะกลับจากบิณฑบาต นี่แหละก็เหลืออีกชุดหนึ่งยังบิณฑบาตมายังไม่ครบ เพราะว่าไปสองสายนะอีกสายหนึ่งก็ไปสองรูปสายนี้ก็มาสี่รูปพระหกรูป ก็ผ่านมาก็ถ้าตกอีกวันนี้ ติดนี่แหละ ติดกับเหล็กแน่นอนท้องเหล็กแน่นอนนะ ถ้าตกอีกวันนี้ทั้งวันนะ แต่น้ำกำลังมานะกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ น้ำในคลองนี้เป็นน้ำป่านะ น้ำป่าไหลหลากใน บ้านเพิ่มตำบลนาแคอำเภอนายูง <coughs> เพิ่งเปิด เอ่อเพิ่งเปิดโทรศัพท์ปิดไว้เพราะว่าฝนตกช่วงออกมาใหม่ๆนะ ฝนตกก็เลย ตรงนี้ก็ลื่นเดินลงไปไม่ได้ลุยไม่ได้ เพราะว่ามีพระล้ม ไปหนึ่งลูก นี่ก็จะนี่แหละโค้งมาทางนี้แหละน้ำน่ากลัวนะ นี่ก็เป็นต้นต้นปาล์ม น้ำไหลเชี่ยวนะ เด็กๆมาไม่ได้นะน่ากลัว ฝนตกเมื่อคืนนี้พายุอะไรนะ อะไรทากาซะหรืออะไรนี่แหละนะแต่มาก็ ลืมๆไปหน่อย เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดไปทาง TikTok เมื่อคืนนี้ก็ขออภัย ก็มีโยมเข้ามา เมื่อวานนี้สองร้อยร้อยเก้าสิบถูกใจ ก็ถูกใจวันนี้ก็ไม่ถึง ก็ฝนมันแรงน่ะสี่คนประมาณสามสี่คนหรือประมาณ นี้แหละ เพราะว่า ฝนตกแรงมากเลยเสียงฝนครึ่งหนึ่งเสียงอาตมาครึ่งหนึ่ง <laughs> ก็ขออภัยแล้วก็ ก็ไลฟ์สดทาง TikTok นะ ก็พูดถึงเรื่อง เรื่องอ่าปฏิสันถานนั่นแหละอยู่ใน อ่าความเคารพหกอย่างนะ เนี่ยท่านเข้ามาใน อ่าการ อ่าเรียนรู้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญต้องรู้นะ ต้องรู้ไว้ติดปลายนวมไว้เนาะ อันนี้ก็กลับจากบิณฑบาต พระอ่า อีกสองสามรูปท่านก็เดินไปก่อนแล้ว อืม ก็ปฏิสันถานก็หมายความว่า อ่า ก็คือ ความเคารพในปฏิสันถานแหละก็คือการสร้างปฏิสัมพันธ์ง่ายๆก็คือ อ่าเคารพในในผู้มาเยือนนะแล้วก็ผู้มาเยือนเราอย่างเงี้ย แล้วก็มีน้ำใจความมีน้ำใจแล้วก็ต้อนรับนะเขาเรียกว่าปฏิสันถาน พอเคารพในธรรมเคารพในความมีน้ำใจนะเขาเรียกว่าปฏิสันถานนะ เคารพในธรรม เขาแสดงธรรมอยู่เราก็นั่งฟังด้วยความเคารพเขาเรียกว่าปฏิสันถาน มีแขกมาเยือนเราแล้วหาน้ำหาท่าต้อนรับ แขก เขาก็เรียกว่าปฏิสันถานนะ ความมีน้ำใจเช่นกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก็เขาเรียกว่าปฏิสันถานเหมือนกัน หมวดของ ความเคารพหกอย่างคือเคารพในคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ แล้วก็เคารพใน การศึกษา มีหกอย่างนะ เคารพใน ปฏิสันถาน เนี่ยหกอย่างเนี่ยอยู่ในนี้แหละ แล้วก็ <coughs> เคารพในความไม่ประมาท อ่านั่นแหละ ที่อาตมาพูดฝนก็ตกมาพอดีทีเนี้ย ก็ว่าจะไปพูดใหม่อยู่นะพูดให้ฟังใหม่เป็นธรรมะ นี่ผ่านมาพอดีก็พามาดูกัน ต้นปาล์มต้นนั้นยังไม่ไปไหนอยู่มากับน้ำเนี่ยเป็นแต่ใบ เนี่ยทางกลับมาจากบิณฑบาตนะโยม ก็สาธุเจริญพรกับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะ ก็ วันนี้ฝนยังตกอยู่นะถ้าตกทั้งวันเลยแหละเพราะว่ามันพายุเข้าแล้ว วันนี้ตกทั้งวัน <coughs> วันนี้ออกบิณฑบาตเหมือนเดิมฝน หกโมง อ่า หกโมง ยี่สิบนาทีเนาะเพราะว่าตอนตีระฆังก็หกโมงสิบเจ็ดอาตมาตีระฆังอยู่ ก็ประมาณนี้แหละหน้าหนาวก็ประมาณนี้แหละ <coughs> สรุปแล้วก็เรื่องปฏิสันถานก็คือความเคารพนะ มาดู นี่ยังมาไม่หมดนะ มันก็ไหลไปสู่ อ่า อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนที่ บ้านวังแค่นั่นแหละมีอ่างอยู่นะ ไปรวมตัวที่อ่างเก็บน้ำ แล้วก็ไหลลงไปเรื่อยจนถึงโน่นแหละ ทางนาคำน้อยนั่นแหละ ธรรมชาติยามเช้าก็ประมาณนี้แหละนั่นภูเขาเป็นภูถ้าออกไปทางโน้นก็จะเป็นปากชมปากมั่งริมโขงนะผาตากเสื้อออกไป โน่นอ่ะศรีเชียงใหม่ท่าบ่อหนองคาย ไปเมืองเลยประมาณนั้นแหละถ้าออกไปทางโน้นนะ คลิปนี้ก็ อย่าลืมให้กำลังใจก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อน ขอเจริญพร